ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่แตง เรียกโดยย่อว่า กศน.อำเภอแม่แตง เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีนางสาวมนทิกาปูอินตะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่แตง กศน.อำเภอแม่แตง มีทิศทางการจัดการศึกษาภายใต้ปรัชญาคิดเป็น มีเอกลักษณ์ คือพอเพียง และกำหนดวิสัยทัศน์ในการทำงานร่วมกัน คือกศน.อำเภอแม่แตง จัดการศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจุดเน้นพันธกิจ เพื่อจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ ยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เหมาะสมทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันจะส่งผลให้ผู้เรียนมีอัตลักษณ์อยู่อย่างพอเพียงซึ่งการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีกศน.ตำบลจำนวน สิบสาม แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจำนวน หก แห่ง และมีฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน ห้า ฐานการเรียนรู้ ให้บริการประชาชนทุกช่วงอายุครอบคลุมทั้ง สิบสาม ตำบลในเขตพื้นที่อำเภอแม่แตง และจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย เรือนจำกลางเชียงใหม่ ศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการหยาดฝน และสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งสันมหาพล ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสืบสานงานพระราชดำริ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สานต่อพระราชปณิธาน ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เป็นแหล่งศึกษาดูงาน ขยายผลและเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่สถานศึกษาทั่วไป สถานศึกษาเครือข่าย ชุมชนและผู้สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ กศน.อำเภอแม่แตง จึงขอรับการประเมิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยมีความพร้อมในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านครู กศน.อำเภอแม่แตง ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทั้งสิ้น จำนวน สามสิบสาม คน ซึ่งได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง จากการอบรมสัมมนาจากหน่วยงานต้นสังกัด เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ การศึกษาด้วยตนเองจากสื่อออนไลน์และศึกษาดูงานจากหน่วยงานหรือแหล่งเรียนรู้อื่น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกิจกรรมอบรม การถอดองค์ความรู้ชุมชน เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการทำโครงการ เข้าร่วมศึกษาดูงานโครงการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้ของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาต้นแบบ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และฐานการเรียนรู้ของกศน.อำเภอดอยสะเก็ด เข้าร่วมอบรมหลักสูตร ความรู้พื้นฐานจิตอาสา โดยรูปแบบออนไลน์ จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่และหลักสูตรการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ ส่งผลให้สถานศึกษามีครูแกนนำจำนวน สิบเก้า คน ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต การทำงานในหน้าที่ และสามารถเป็นวิทยากรอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถถอดบทเรียน สองเงื่อนไข สามหลักการสู่สมดุล สี่มิติ ให้กับผู้ศึกษาดูงานได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน และมีแผนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกระดับชั้น และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน ทำให้ได้รับการเชิดชูเกียรติ เช่น ประกาศเชิดชูเกียรติต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากโครงการคนดีศรีเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถาบันกศน.ภาคเหนือ รางวัลครูผู้มีผลการปฏิบัติงาน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดีเด่น อันดับที่หนึ่งระดับจังหวัด จากสำนักงานลูกเสือจังหวัดเชียงใหม่ และรางวัลข้าราชการครูดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคเหนือเป็นต้น ด้านผู้เรียน กศน.อำเภอแม่แตง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามโครงสร้างหลักสูตรและกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมุ่งเน้นเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ผ่านโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดกิจกรรมแยกตามฐานการเรียนรู้ใน สี่ ฐานการเรียนรู้ จำนวนผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน โครงการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จัดกิจกรรมวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดกิจกรรมแยกตามฐานการเรียนรู้ใน ห้า ฐานการเรียนรู้ จำนวนผู้เรียน สองร้อย คน โครงการค่ายลูกเสือวิสามัญ กศน.อำเภอแม่แตง อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานการเรียนรู้พฤกษาน่ารู้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่แตง มีผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม สี่สิบ คน และการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ในรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานในทุกรายวิชา จากการศึกษาเรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้มีนักศึกษาแกนนำจำนวน ห้าสิบสอง คน ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษาคนอื่น สามารถเผยแพร่ ขับเคลื่อนขยายผลความรู้ให้กับเพื่อนนักศึกษาในกศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และสถานศึกษาอื่นๆที่สนใจ ผลสำเร็จของผู้เรียน เช่นนายสมศักดิ์กายทิพย์ ได้รับเกียรติบัตรอันดับที่หนึ่ง สาขานักศึกษากศน.ประเภทศิษย์ปัจจุบันดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนักศึกษาทีมกศน.อำเภอแม่แตง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสา ประเภทการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดโซไหลด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีความสะอาดร่มรื่นปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ พื้นที่พอเพียง รองรับผู้ศึกษาดูงาน มีห้องประชุม มีห้องศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นห้องข้อมูลสารสนเทศ ที่ประกอบด้วย องค์ความรู้ของฐานการเรียนรู้ การถอดบทเรียนฐานการเรียนรู้ หลักการทรงงาน ตัวอย่างโครงการในพระราชดำริ ศูนย์การศึกษาพัฒนาตามแนวทางพระราชดำริ แผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และทุกระดับชั้น ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านฐานการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ที่บ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง จำนวน ห้า ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้เรื่องพฤกษาน่ารู้ ฐานการเรียนรู้เรื่องผักสานใจไร้สารพิษ ฐานการเรียนรู้เรื่องน้องเดือนหมอดิน ฐานการเรียนรู้เรื่องการเพาะเห็ดขอนขาวท่อนไม้ และฐานการเรียนรู้เรื่องการทำเครื่องประดับหินมงคล ทุกฐานการเรียนรู้มีสื่อการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมตามแผนอย่างถูกต้องและชัดเจน มีการประเมินผลการใช้ฐานการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม มีองค์ความรู้ของฐานการเรียนรู้ และการถอดบทเรียน ฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแบบสแกน คิว อาร์ Code พร้อมทั้งมีการปรับปรุงพัฒนาฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง กศน.อำเภอแม่แตง สวัสดีค่ะ